กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวดาโลกันทุกคนนะครับ เนื่องจากวันนี้ผมออกมาขับรถเล่นนะครับ แม่งฝนตกเฉยเลยครับแถวบ้านผมนี่ กำลังจะ ขับกลับนะครับผม ว่าจะออกไปลองรถอีกรอบสักหน่อยครับฝนตกเลยครับ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศแถวบ้านฝนตกครับวันนี้ ว่าเมื่อเช้านี้แดดมันก็ร้อนอยู่นะครับ ว่าไม่น่าจะตกนะ พอออกมาปุ๊บฝนตกเลยนะครับ ว่าจะออกไปลองรถสักหน่อยครับ ก็เลยได้ไม่ได้ลองเลยนะครับฝนมันตก กำลังจะขับรถกลับบ้านครับ ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีกประมาณสัก สามกิโลนะครับ จะถึงบ้านแล้วนะครับ ผมกลัวเข้าผมกลัวน้ำมันเข้ากองผมชิบหายเลยตอนนี้ผมใส่กองเลดด้วยนะครับ ตอนนั้นฝนตกผมเคยขี่ตากฝนมารอบนึงแล้วนะครับ น้ำเข้ากองเลด ไปถึงบ้านรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนใส่กองเลดอยู่นะครับถ้าฝนตกนี้ผมไม่แนะนำให้ขี่นะครับ อันตรายนะครับเดี๋ยวเครื่องพังครับ ของผมนอกมารอบนึงแล้วนะครับ ก็ แสบมาก ตอนนี้ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ โอเคครับตอนนี้แล้วแล้วผมก็ได้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โคตรเซ็งเลยครับฝนตก กำลังจะเอารถเข้าบ้านครับ ล้างรถอย่างเลี่ยมสภาพฝนตก งั้น เช็ดก่อนนะครับฝนตก แล้วตอนนี้ผมก็ได้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมเช็ดรถก่อนครับผม